สบายดีพี่น้อง ไปตลาด มาเด้อกับนางมน
เมื่อยเด้อเนาะ
ไปซื้อของสิมาเห็ดยำมื้อแลงนี่แหละ
กับข้าว
<laughs> เห็ดกับข้าวมื้อแลงนี่แหละ ก็ได้เนื้อ สิมาเห็ดลาบ เนื้อ มันมีลาบมีโศกมีลาบเพิ่นวะ <laughs> ปลาเข่ามื้อแลงเนาะ เห็ดปัดแค่น้อย วันเกิดแม่มอนน่ะ เนื้อ สองแสนสองแสนสิบ สองแสนสิบก็เลย เท่าไหร่
สามร้อยกว่าบาท สามร้อย
ฮะ สามร้อย
สามร้อยอืม
สามร้อยเห็นว่า
อืม
แพงเนาะ
แพงไหม
อันนี้ก็ของหวานเลย วันนี้มันอากาศร้อนร้อน
อืมฮ้อนมัน
ร้อนได้วันนี้นะก็เลยอยากหวานก็ซื้อหวานถั่วดำนี่
ก็เลยอยากหวาน ฮ้อนฮ้อนก็เลยอยากหวาน
หวานหวานก็ร้อนร้อนก็เลยอยากหวานมาสั่นซะ อยากของหวาน
คือมื้อนี้เขาเอิ้นวัดภู อยู่ปัจจุบันผู้เขาไปเที่ยว
หวานถั่วดำ หวานสิงค
อาหารเฮ็ดอะไรบะ
สิงคโปร์ อาบุญของนางมนต์น่ะนี่เอา
นึกกินอยู่อ่ะ มา
แล้วก็ได้พัก สลัด
สลัดแบบนี้มันบกขม
สลัดแบบนี้นะแซ่บสลัดแบบนี้มันอ่อนมันกรอบสลัดแบบนี้นะมันอ่อน มันสลัดใบกรูดมันก็พัก
ทำจังไหนมาเด้อผูกแขนให้แม่เด้อผูกผูกแขน
เออเออเออ ไปมามาจะมาคืนมา
ต้นหอม
มันไปบ่มาได้ผูกแขนแม่ได้มื้อนี้
วันเกิดเขาเด้อมันนี่เด้อ มือแรง
อ๋อหนาบ่นะครับ
อืม
ไปหนาบ่
อืมไปนา
มันไป ไปเบิ่งเตาถ่านมัน มันเผาถ่าน ไปเบิ่งเตาถ่าน อยู่ป่าผู้ใดอยู่ห้วยอยู่ห้วยอยู่ห้วย
หนาอยู่นี่บ่ สวนบ่
เออลงห้วยผู้ใด
ความทางไปนี่บ่
เออข้ามทางนั่นแหละ ตักสมัย
บ่ใช่ละหาน้ำ
ถ้าละหาน้ำมันคนละหาน้ำพี่น้องทั้งพ่อสุดนั่นนะลูกหลาน มาดิน
ลูกผู้ใด
จัก จักสื่อพ่อเขาก็ลืมแล้วเขาก็จัก
มาตละหาน้ำผู้ใดมาฮอดพี่นะ
อยู่ในบ้านนี้เพื่อนว่าอยู่น้ำเอื้อยเพื่อนไปซื้อที่ไปซื้อหยังอยู่บ้านนี้ ไปเฮ็ดอยู่โรงงานน่ะ กระเบื้องโรงงานเล็กตะปูนี่เพิ่นน่ะ งานอยู่นี่ ก็ได้พักนี่แหละมากินกับลาบกับก้อย นี่ไก่ขวัญกะ นะไก่ขวัญนี่ก็ได้
มึงดูมึงแหวะ
เทาเต้ไปซื้อให้
ไก่แจ้เนี่ย
ไก่เจ้
อืม
ตัวหาสิบพัน ไก่ไก่เจ้ เห็ดมัดแขนน้อยคมแล้วบอกลูกบอกหลานเฮือนไก่เฮือนทัดนี่แหละมึงแรงมึงมีหยังดอก <laughs> <laughs> ก็ได้พริก นางมนเพิ่นสิเป็น แม่ครัวมนสิเฮ็ดยำหมูแรงหอมหัวใหญ่ ต่างซ้ายเนี่ย
เฮ็ดนำกันนั่นแหละ
อืม
พาเด็กน้อยจนมาล้างผักล้างหญ้า
แม่น เออถ้าอุ่นหน่อยมาถ้าอุ่นใหญ่มา ก็ได้อัน หมึกกุ้ง กุ้งโลครึ่ง หมึกโลหนึ่ง อืม ได้หมึกนี่ หนึ่งกิโล แล้วก็ได้อัน
โอ้หมูสับเป็นถุงเลยพี่น้อง
หมูสับเป็นถุงเออ นี่ หมูบด แล้วก็อันนี้ หมูยอ กระวุ้นเส้น เป็นเครื่องยำ ทั้งนี้ก็หมากเล่นหมากเล่นหมากนาว อย่างละครึ่งกิโล แพงหมากเล่นก็เศร้าพันได้หรอ หมากนาวนี่สิบห้าครึ่งกิโลสิบห้าพันถือว่าโลสามสิบ อันนี้ก็ถั่วต้มมากินหลิน <laughs> ก็กินไม่หมด ได้
แล้วเว้าลาวบ่เนาะ
โอ้ เราคนลาวเลยนะ
อีลุงอันนี้นะ
เออแล้ว
ลาวแน่เราคือเป็นหน้าฝรั่ง
แล้วคนเซโนเหรอเราก็ได้ คนเวียดอยู่เวียดไทยดำ
เราคือว่าหน้าเราคือเป็นฝรั่งค่ะ
เออแล้วคือฝรั่ง แล้วคือฝรั่ง แล้วเราคือบอกไทยเวียงจันทน์ พอคิดว่าเราเมื่อได้เออเรายังอยู่ที่สิเป็นผ้าหมูประเด็นแล้วมากับหมูเด้ เราคนเวียดนะ นี่เราบอกเวียดนะ มาบัดนี้ก็มากินของหวานนะแม่หมอนเด้อ
เอาบักอันมันจะกินน้ำบ้าง
ฮ้อนแห้ง เห็นของหวานโอ๊ยอดบ่ได้ดอกนางมนต์โอ้ยอยากกินหลายของหวานเหรอนะ โอ้ยแม่อดบ่ได้ให้แม่กินก่อนวะ อยาก บ่ได้กินแต่ดนเลยเด้
อืมพามันสิลุก อืม
ปนกันกับอันหวานสิงคโปร์ ปนกันเลย
กินเบิดทันบ่เนี่ย กินเบิดบ่
บ่เบิดก็เข้าตู้เย็นเมียน คนกินหลับมันบ่อึดดอก
อืม
<laughs> ถ้าเบิ่นแล้วแห้งหมัก เราแห้งกินแหล้วของหวานกับข้าวพุ่นแล้วเรานะเราเอาข้าว ลงนี่กินเราได้นะลูกชายคอยทาเบิ่นนะ มามามาสดของหวานเอากันฮ้อน ไปตลาดก็เหือย่อยเหือย่าง
ไปผู้เดียวแห้งเมื่อยของบักหลาย
อยู่วัดเขาก็เฮ็ดเวียกรวม แซวๆอยู่นะ วันอาทิตย์ เฮ็ดฮอดแจก แซ่บนะบ้านแต่นี่เจ้าบ่กินบ่
อืม แซ่บอยู่หากบ่อยากมัน มันบ่คืออยาก
อันหวานเจ้านี่แซ่บ
เอาเอขึ้นไปหึงเนี่ยบ่
คันบ่มีก็ย่างไปร้านใหม่อีกได้ต้องให้ได้ได้
เออ
เราเป็นแน่นั่นนะแม่นได้ไปห้างนี่บ่มีหรือยามาบ่แม่น
แล้ว เออแล้วก็ดีแนวหนึ่งแล้วเนาะ
แล้วก็สิย่างไปวินิมาตพุ่นละ
มันไปง่ายครับเพราะมันไม่ได้ใส่เลยเอามาเนี่ยสิไปซื้อให้
บ่ได้ยาก ใช่หันใช่นี่เห็นได้ย้อนเห็นเราเป็นปะเป็นปะนั่นนะ
อืมเลขจะออกตัวนี้บ่น้องสองเก้า เลขมา
เก้าสอง
เก้าสองสองเก้าแล้วมันออก
จะไปซื้อป่ะฮะความพันจ้ะฮะ
ซื้ออยู่ ซื้อบ่หลาย
เขาไม่ได้ซื้อ
ตัวละสิบบาท ซื้อพอพัน ซื้อพอได้รุ่นน้ำเขา
ใส่รถขอยเก้าสอง หกสามเก้าสอง ไปเบิ่งกันหอจ้ะ อ๋อถ้าเบิ้ลยังบ่มาปานนี่เนาะ เอาหอดก่อน
หัวมันนะ ไหนอะ เลยแปด
เอาคลิปนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปตลาดกันน้องมนต์ไปซื้อของมาให้ กินมื้อแลง <laughs> สั่งสรรค์กัน โอเคบาย
ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์